กล้องรั่วเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าปวดหัวของชาวกล้องฟิล์ม สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องกล้องรั่ว กล้องแสงรั่ว แสงรั่วเข้ากล้องอะไรก็แล้วแต่จะเรียกก็คืออาการที่เกิดขึ้นมามีแสงเล็ดลอดเข้าไปในในห้อง film film เป็นวัสดุไวแสงมากๆนะครับ ถ้ามันมีพวก seal พวกอะไรที่มันรั่วที่มันเสื่อม มันก็ทำให้ แสงรั่วเข้าไปได้ ก็เป็นปัญหา ว่าบางคนบอกง่าย โอ้แค่เนี่ยหาสักหลาดหาอะไรมา seal ตามขอบตามร่องพวกนี้ก็จบแล้วใช่ไหมฮะ ก็อันนี้ก็คือ seal อันหนึ่งมองในแง่ของ ความยากง่ายมันก็ไม่ยากอะไรนะ แล้วก็เป็นเรื่องขำๆสำหรับคนที่ใช้กล้องฟิล์ม บางคนเอาไปพูดกันด้วยซ้ำบอกเออเป็นสิ่งเดียวที่กล้องฟิล์มเราเนี่ยเหนือกว่ากล้องดิจิตอลนะกล้องดิจิตอลทำไม่ได้นะแสงรั่วแบบนี้ไม่มี มีแต่กล้องฟิล์มเท่านั้นที่ทำได้ ผมยกตัวอย่างที่เกิดขึ้นมากๆที่สุดเลยเนี่ยก็คือ Nikon ตระกูล F เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ อี เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี ทู มีโอกาสเกิดรั่วนั้น ส่วนมากที่จะพบกันก็คือรั่วเข้าทางฝาหลัง นะจะมีแสงเป็นสีแดงๆขาวๆติดมาในภาพเสมอเลย แล้วแต่ ลักษณะการรั่ว การใส่ half case แบบนี้ ช่วยได้เยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นเป็น half case ที่สมัยก่อนนี่เวลาซื้อกล้องเขาจะมีเคสขาย อันนี้เป็นของเทียบนะของเทียบเลียนแบบแต่ว่าก็ใช้ได้ฮะช่วย protect ตัวกล้อง ไม่ให้เป็นริ้วรอยมาก แล้วก็ช่วยกัน เรื่องของแสงรั่วได้ด้วย แต่บางทีเราก็ไม่ชอบใส่ใส่แล้วมันเทอะทะเปลี่ยน film ต้องมาเสียเวลาถอดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ seal ให้มันให้ดีดีกว่า แต่ที่บางคนบอก seal แล้ว ก็ยังรั่วยังมีแสงเข้ามา seal จนไม่รู้จะ seal ยังไง บางคน seal หนาไปก็รั่วต้องให้พอดีพอดีนะครับ ให้เหมาะสมให้ใกล้เคียงกับของเดิมที่เขาใส่มา จุดหนึ่งที่มันรั่วเนี่ยสำหรับกล้องตระกูล F Series เนี่ยกล้องตระกูลเนี้ยที่แสงรั่วเข้าไปมากคือมันรั่ว นอกจากทางฝาหลังแล้ว มันรั่วเข้าทางนี้ครับ ทางช่อง eyepiece เนี่ยมันเข้าไปได้ถึงม่านเลยไหม อ่ะทีนี้เรามาดูกันไอ้ตัวนี้เป็นตัว eyepiece protection เป็นกระจกเขาจะติดมากับกล้องอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ซื้อกล้อง เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี ทู อะไรเนี่ยเขาจะให้มาอันหนึ่งอยู่แล้ว แต่ส่วนมากเรานิยมทำหายกัน ก็เลยมีขายนะ ของแท้ก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท ของเทียบก็แล้วแต่คุณภาพ แต่หาซื้อไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ ปิดไว้เนี่ยกันฝุ่น ส่วนมากเน้นกันฝุ่นกันความชื้นเข้า แต่สิ่งที่กันไม่ได้คือการแสงเข้าไม่ได้ เพราะตราบใดที่ตาเรายังมองได้เมื่อแสงก็เข้าได้ใช่ไหมทีนี้เราลองมาดูตัวนี้ถอดออกมาแล้วนะ ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็ม ตัวนี้เป็น เอฟ อี เอฟ อี เนี่ยพอถอดไปแล้วมันจะมีกระจก eyepiece แบบนี้ ใต้กระจก eyepiece ที่ใช้เป็นตัวนี้เป็นช่องของเซลล์รับแสงนะครับ เซลล์รับแสงของ เอฟ อี เนี่ยเป็นซิลิคอน photo ไดโอดแล้ว ใต้เนี่ยเขาจะ seal มา seal มาแล้วก็ seal ตรงนี้จะเน่าจะเสียจะผุพังอะไรอยู่เป็นประจำ การเสียของมันก็จะมีอยู่สองลักษณะก็คือป่นแห้งเป็นผง หล่นกระจายเรี่ยราดไปทำความสกปรกไปติดในกลไกในระบบ ทำให้เสียหาย ลักษณะที่สองก็คือเสียแบบ ละลายเป็นยางเป็นคราบเหนียวเหนียว อันนี้แสบมากมักจะ ทำให้ม่านติดนะ เวลาเป็นยางเหนียวเหนียวแล้วเวลาม่านมันดีดขึ้นไปเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไหลลงมาก็ม่านติดม่านพังม่าน หน่วงอะไรเงี้ยทำให้เกิดความเสียหายได้อีกเหมือนกัน อันนี้ก็คือ ความเสียหายที่เกิดจาก ฟองน้ำที่เขา seal มาตรงนี้ แล้วเป็นทุกตัวเป็นมายัน เอฟ อี ทู เลยมาดีขึ้นตอนรุ่น เอฟ เอ็ม สาม เอฟ เอ็ม สาม เอ นะไม่ค่อยพบแล้วว่ามีปัญหานี้เพราะว่าวัสดุมันถูก ปรับปรุงมาแล้วของเดิมที่มันเสียเนี่ยบางคนเขา เขี่ยออกเฉยๆเขี่ยออกเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรมาอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเปิดมาล้างมาเอี่ยมเลยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ติด ไม่ได้ติด seal มาซึ่งเราจะต้องติด seal เป็น seal แบบอย่างนี้นะครับ เราใช้โฟม อี วี เอ โฟม อี วี เอ หนาประมาณสองมิลติดลงไปแทนตรงในตำแหน่งนี้ตัดให้พอดี ถ้าไม่ติด มันรั่วได้แสงมันเข้าจากตรงนี้ช่วงที่เราสะพายกล้องคล้องคออยู่ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ยมันก็รั่วลงไปใน film ในกล้อง อ่ะมันรั่วยังไงมันรั่วยังไงลองลองดูนะครับใบมีด ความหนาประมาณ ศูนย์จุด เจ็ด ศูนย์จุดแปด มม ความหนานะความหนาของใบมีดความคมอะไรไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วดูที่ช่องนี้ นะ ดูที่ช่องนี้ช่องแก๊ปนี้นะครับถ้าเราไม่ได้มีอะไร seal อยู่เนี่ยลองเอา ใบมีดกดเข้าไป ถึงม่านเลยไหมครับ ถึงม่านเมื่อไหร่ก็ถึงfilm เมื่อนั้น ถ้าเราไม่ seal เนี่ยมันก็จะเป็นแนวยาว แบบนี้ไปตลอดเลยอุ้ยใบมีดหลุดเดี๋ยวขออภัยเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่ดูใหม่ มันก็ลงไปได้ขนาดนี้ถ้ามีช่องได้ขนาดนี้เนี่ยแสงโอ้โหถึงไหนถึงกันเลยเพราะแสงเนี่ยแค่เท่าเส้นผมเนี่ยพื้นที่ช่องว่างเท่านิดเดียวมันก็เข้าได้ละ ทีนี้เรามา ทดสอบดูกันว่ามันรั่วได้ขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราลองใช้ไฟฉายแล้วลองปิดไฟที่โต๊ะอ่ะตอนนี้อาจจะช้าหน่อย เดี๋ยวเราเปิดไฟฉายนะครับเปิดไฟฉายแล้วสมมติว่าแสงมันเข้ามา จะเห็นได้ว่า จะมีแสง แสงส่องมา บริเวณนี้เต็มเลยนะเยอะเลยเนี่ย รั่วแน่นอนครับถ้าประมาณนี้ เห็นถ้าเรามี eyepiece กระจก eyepiece ติดอยู่อย่างเงี้ย มันจะรั่วแค่ไหน ลองดูนะครับถ้ามีกระจก eyepiece ติดอยู่เนี่ยส่องเข้าไปก็ยังมองเห็นแสง ถ้าเราอยู่กลางแดดกลางแดดจ้าๆเลยมันก็จะมองเห็น เห็นไหมครับผมจะลองเอียงหลายๆมุมนะ เห็นแสงบริเวณขอบม่านเข้ามา เข้ามาได้อย่างสบายๆเลย อาการแสงรั่วแบบนี้ใส่ half case ก็ยังช่วยไม่ได้เลยนะ เพราะว่า half case มันก็ กันแค่บริเวณรอบๆ ไม่ได้กัน eyepiece ซึ่ง eyepiece มันจะไปกันยังไงล่ะกันแล้วเราจะไปถ่ายยังไงใช่ไหมในกล้องที่เป็นแบบ ราคา up ขึ้นมาหน่อยเขาถึงมีตัว ตัวไอตัวเปิดปิด eyepiece ตัวนี้ได้เปลี่ยนเปิดปิดช่องมอง แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้กันแสงรั่วนะตัวเปิดปิดช่องมองเนี่ย เพราะบนถ้าเขา seal มาดีมันก็ไม่รั่วอยู่แล้ว แต่ที่เขาเปิดปิดเนี่ยคือป้องกันแสงเข้าไปที่เซลล์รับแสง เวลาตาเราไม่ได้แนบอยู่กับช่องมอง เราตั้งไว้บนขาตั้งกล้อง แล้วด้านหลังก็มีแสงปกติอะไรเงี้ย แสงที่เข้าทางช่องมองภาพมันจะเข้าไปที่เซลล์รับแสง หรือ silicon photodiode ของกล้อง เห็นไหมฮะ มันอยู่ใกล้แค่นี้เอง ถ้ามีแสงเล็ดลอดเข้าไปโอกาสที่มันจะสะท้อนที่จะเข้าไปกวนทำให้การวัดแสงของเราเนี่ยผิดพลาด กล้องที่มีระดับหน่อย พวก Pentax แอล เอ็กซ์ Nikon เอฟ เอ เอฟ สาม อะไรพวกนี้เขาถึงจะทำไอ้ตัวนี้มา ตัวปิดเปิด eyepiece ปิดได้เวลาตั้งขาตั้งกล้องปั๊บหวังผลสูงสุดในการวัดแสง ถ้าเราตาแนบเข้าไปเนี่ยวัดแสงได้ speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอฟ ห้าจุดหก พอเราตาเราไม่ได้แนบอยู่แสงเข้าไปกวน speed กลายเป็น สองร้อยห้าสิบ ห้าจุดหก ผิดไป stop หนึ่งละ เข้าใจเหตุผลนะ ทีนี้พูดถึงเรื่องแสงรั่วเนี่ยก็เลย เลยไปถึงไอ้ตรงนี้แถมให้อีกหน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ที่จะแนะนำก็คือถ้าได้กล้องมานะลอง test แบบนี้ดู มั่นใจว่าฝาหลัง seal เรียบร้อยแล้ว ก็ลอง เปิด ฝาหลัง test โดยการใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในนี้ ในช่องมองเนี่ยแล้วก็ดูใต้นี้นะครับ ส่องเข้าไปเลย แล้วก็ดูดูด้านนี้ ดูใต้นี้ ดูแถบแถบนี้นะ ดูแถบนี้ ต้องไม่มีแสงให้เราเห็นเลยฮะ อยู่ในห้องมืดๆเลยก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เรา ปิดไว้อย่างนี้ แสงต้องไม่เข้าเลย มืดสนิท ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่องเข้าไปแล้วมองเห็น แสงทะลุเข้ามาแบบนี้ เนี่ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ อย่างนี้แสงเข้าเพียบเลย ตอนที่ปิดไฟอาจจะเห็นชัดกว่า ก็นี่เป็นวิธี test แล้วกันนะคุณจะได้ไม่ต้องเสียดาย film บางที ภาพจังหวะที่มันดีๆเราก็เอออยากจะได้ภาพที่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะแต่บางคนบอกไอ้การแสงรั่วเนี่ยมันเป็น character ของกล้องฟิล์ม บางคนชอบซะอีกว่าเออมันเป็นเอฟเฟกต์เก๋าๆดีนะบางคน อยากจะให้เกิดแบบนั้นก็มีก็อันนี้ก็แต่เป็นส่วนน้อยนะที่ที่จะชอบส่วนมากก็จะต้องพยายามหาทางแก้ไขกันนี่ก็เป็นแนวทาง แนวทางหนึ่งสำหรับคนที่ สนใจคนที่ใช้กล้องฟิล์มคนที่เล่นกล้องฟิล์มอยู่นะครับเอาไปทดลองทดสอบใช้กับตัวเองได้ฝาหลัง เรา seal ได้เองเนี่ย น่าจะไม่ยากนะครับเฉพาะในส่วนของบริเวณนี้ก็ใช้พวกผ้าสักหลาดหรือใช้พวกโฟม อี วี เอ พวกนี้เดี๋ยวสมัยนี้ก็มีขายตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปใช้บางกว่านี้ก็ได้นะถ้าเปิด seal ฝาหลังพวกนี้ตามตะเข็บพวกนี้ใช้แค่ หนึ่งมิลพอนะอย่าไปใช้สองมิลอย่างของผมเนี่ยสองมิลนี่ใช้ ใช้ตามพวกรองกระจก reflect แล้วก็ใช้ตามพวกขอบม่านพวกนี้จริงๆมันมีอีกนะฮะขอบม่านที่เขา seal มาเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ยังมีด้านในอีกแต่ว่าด้านในเนี่ยถ้ามันเสียมันก็ไม่ได้มีผลในการรั่วอะไรแต่ว่าไอ้ seal ที่มันเปื่อยที่มันผุพังหรือมันเยิ้มละลายเป็นยางเหนียวๆเนี่ยมันเข้าไปทำลายพวกกลไกพวก ระบบภายในซะมากกว่าไม่ไม่ได้ส่งผลในทางแสงรั่วแต่จริงๆแล้วหนักกว่านะอาการพวกนั้นนะไอ้ seal seal ตัวในอ่ะเดี๋ยวผมมีภาพ insert ให้ดูนะ seal ตัวในเออไม่ต้อง insert ก็ได้ใช้ตัวนี้เลย จะมี seal ตามเนี้ยตามขอบ mirror box อะไรพวกนี้นะครับมาอีกเยอะแยะเลยอย่างตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่มีไม่มี seal มาเห็นไหมตัวนี้เพราะว่าผมตัวนี้เป็น หัวของ เอฟ เอ็ม ทู ที่ถอดมาเป็นอะไหล่ละจะช่วยป้องกันไม่ให้แสงลงไปที่ ใบม่านพวกนี้ก็เหมือนกันนะฮะพวก เอฟ เอ็ม สิบ กล้องที่เป็น new entry กล้องแนวมือใหม่ทั้งหลายเนี่ยเอาลองดู เอฟ เอ็ม สิบ ก็ได้ตัวนี้รั่วไหม ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะอ๋อตัวนี้ไม่รั่วเห็นไหม ตัวนี้ส่องไฟเข้าไปที่ช่องมองภาพแล้วมองไม่เห็นแสงเลยมองไม่เห็นแสงสว่างที่ขอบม่านเลยก็ไม่รั่ว
มันจะมีป่ะนะไอ้ตัวในบ้านที่มันรั่วๆเนี่ย
ลองตัวนี้ได้รั่วป่ะ ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็ม ตัวเก่าเจนแรกของผมเนี่ยไม่รู้รั่วป่ะ ไม่รั่วเหมือนกันถ้าส่วนมากถ้ากล้องที่อยู่กับผมนี่ผมก็ต้องทำตัวนี้หมดอ่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ ไม่ทำเพราะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมันก็แค่ถอด eyepiece ออกมาแล้วก็ seal เข้าไปใหม่นั่นเองปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าไอ้ฟองน้ำของเดิมมันเนี่ยมันจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เสียลามปามไปถึงตัวม่านชัตเตอร์ได้เลยสำหรับจุดนี้นะครับก็อันนี้มาฝากกันไว้เกี่ยวกับการใช้งานกล้องฟิล์มวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วก็ติดตามเพจของ FixCamera ด้วยนะครับต้องการจะปรึกษาหรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องกล้องกล้องฟิล์มกล้องไม่ฟิล์มอะไรก็แล้วแต่ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามที่อยู่ข้างใต้นี้แล้วกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ